สวัสดีค่ะยายใสพามาเบิง ดอกอัญชันอ่าถึกน้ำฝนแล้วก็งามงามเนาะค่ะเนาะถึกน้ำฝนแล้วก็ หลายค่ะ นี่ค่ะ ถึกน้ำฝนแล้วก็นี่ค่ะเขาสิมีเขาสิบานอยู่เสมอเสมอเนาะค่ะคันเขาเก็บไปไว้ตากแดดก็ได้อยู่แต่ยายใสบ่ได้เก็บไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีส่วนร่วมนะน้องตังก็ได้ ค่ะนี่ค่ะ <coughs> ประโยชน์หลากหลายแล้วค่ะเด้อดอกอัญชันนี่ค่ะเอาไปต้มใส่น้ำร้อนชงเป็นชาอัญชันก็ได้ เอาไปมักผมเอาไปเขียนคิ้วเด็กหน่อยเอียงก็ได้ก็แล้วแต่ เนาะค่ะเนาะเอาไปกินกับอ่า ลาบกับป่นก็ได้เนาะค่ะเนาะอืมล้างดีๆนะเนาะค่ะมีทุกแบบกินได้ทุกอย่างเฮ็ดได้ทุกนั่นเนาะค่ะเนาะดอกอัญชันนี่ก็ได้เป็นสมุนไพรบ้านๆของคนไทยมาโดนมานานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ <coughs> อัญชันอัญชันสีม่วงสวยงาม ค่ะ งามสวยงามสวยงามนี่ค่ะ ปลูกไว้ค่ะปลูกไว้ใส่นะคะแต่ละบ้านค่ะ อ่าต้องปลูกไว้ใส่แต่ว่าบางบ้านเพิ่นก็บ่ปลูกเนาะคะเพิ่นบ่มีเนื้อที่เพิ่นก็บ่ได้ปลูกแต่ยายใสปลูก มักมักมักให้มีค่ะยายใสใฝ่ฝันว่าต้องปลูกอัญชันให้ได้แต่เก่าไปขอซื้อเพิ่นเนาะเนาะเพิ่นเก็บให้เทื่อละยี่สิบบาท เพิ่นเก็บอันดอกให้นะดอกเทื่อละถุงถุงละยี่สิบบาทนะเพิ่นเอาให้เพิ่นเนาะเนาะ ค่ะเก็บมาใส่มักผมมาหยังมาหยังเนาะเนาะค่ะอัปเดตดอกอัญชันหลังฝนตกค่ะจะเป็นดอกดีดีเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายที่มาให้กำลังใจนะคะดอกโตโตดอกโตโต ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ